สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมเนาะ ใครนะคะที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ สถิตในราศีดังกล่าวนะคะ สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีกุมที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านดวงความรักค่ะ แล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นการงานการเงินให้นะคะ อ่ะ เรามาดู ส่วนเทพีที่อยากจะออกมาพบชาวราศีกุมในวันนี้นะคะ องค์ปารวตีนะคะ เป็นเทพีตามความเชื่อของชาวฮินดู เมื่อเทพีองค์นี้ออกมาเนี่ย นี่อยากจะบอกว่าใครหลายๆท่านที่มีความรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในโหมดความจำนนหรือโหมดความที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กับสถานการณ์ที่เราทำอะไรไม่ได้เลยอะ องค์นี้บอกให้คุณลุกขึ้นสู้นะ บอกให้คุณลุกขึ้นสู้ คุณอย่ายอมแพ้ จงอยู่ จงสู้อยู่ในความถูกต้องของคุณนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับสิ่งที่ใช่ คุณจะได้พบกับชัยชนะ ตอนนี้เทพีองค์นี้เข้าข้างคุณแล้วนะคะ ใครที่มีความรู้สึกว่าฉันจะแพ้ ฉันจะแพ้ คุณไม่แพ้ค่ะ คุณลุกขึ้นสู้ในเส้นทางของคุณ คุณจะมีโอกาสชนะ เรียกว่าโชคเข้าข้างนั่นแหละ นะคะ ขอไพ่ให้ชาวราศีกุมลัคนากุมหน่อยค่ะ ไพ่พลังงานหลักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของกุมลัคนากุมค่ะ ครึ่งเดือนหลังตุลาคมจะเป็นยังไงจ๊ะ ไพ่หกถ้วย หกถ้วยเนาะ หกถ้วยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีใครบางคนวนกลับมาหาคุณ หรือตัวคุณเองวนกลับไปเอง วนกลับไปหาอดีต หรือวนกลับไปหาคนในอดีต แต่ว่ามันมีความทรงจำอยู่ตรงเนี้ย การจะวนกลับไปมันไม่แปลก เพราะว่าคนที่จำได้อะ มันก็จะนึก มันก็จะนึกถึงแล้วมันมีความรู้สึก เพราะว่าหกถ้วยในหน้าไพ่เนี้ย มันเป็นหกถ้วยที่ดีมากเลยนะ มีการดูแลซึ่งกันและกัน มีบรรยากาศ มีความอบอุ่น แต่ไม่รู้ว่า หกถ้วยในความทรงจำของคุณมันเป็นยังไงนะ กุมลัคนากุม สถานการณ์ในอดีตหน่อยค่ะ คุณและเขา สามดาบ ไม่น่าดี ห้า เหรียญ เจ็ดเหรียญ และไพ่แฮงแมน มันเป็นอดีตที่คุณยังเจ็บอยู่เลยอะ เจ็บจากการที่เลือกไม่ได้ เจ็บจากการที่ไม่ได้ถูกเลือก นะคะ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไม่ได้มีคนอื่น แต่เขาก็ไม่ได้เลือกเรา หรือสุดท้ายแล้วเขาก็ยังไม่ได้ เขาก็ยังไม่ได้เลือกใครอะ แต่ว่าเขาก็ สร้างบาดแผลไว้ให้เราหนักขนาดนี้แล้วนะ คุณยังเจ็บอยู่ค่ะ คุณยังเจ็บอยู่ ไหนดูซิสถานการณ์ปัจจุบันคุณเป็นยังไงมั่ง กุมลัคนากุม Devil คู่กรณีเป็นมังกรได้นะ สิบดาบ ยังเจ็บอยู่จริงๆ ห้าไม้เท้าและ Hermit คุณเศร้า พี่อยากให้คุณระมัดระวังภาวะซึมเศร้าไว้ด้วยนะ พี่ไม่ได้ว่าเป็นเป็นโรคนะ อันนี้คือภาวะ เพราะว่าคุณดำดิ่งกับมัน คุณยังคิดถึง คุณยังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆที่คนที่ทำร้ายคุณนะเขาเดินหันหลังจากคุณไปแล้ว แต่คุณยังคงเอาดาบเล่มเดิมมาปักปักปักด้วยมือคุณเองไง ด้วยมือคุณเองด้วยความทรงจำของคุณเอง พี่อยากให้ ระมัดระวังดีๆ เพราะบางครั้งเนี่ย มันเป็นความเงียบไปแล้ว คุณเงียบคุณอยู่ในพื้นที่คุณเศร้า แต่พี่อยากให้มันเป็นความเงียบของการที่ คุณไปแสวงหาความสุขให้ตัวเองอะไพ่ Hermit ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันเงียบไปเพราะมันเศร้า มันไม่ได้เงียบไปเพราะว่าเราไปเราไปค้นหาวิธีการหลุด หลุดพ้นจากปัญหานี้ พี่ว่าคุณออกไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า อย่าพยายามขังตัวเองอยู่ เงียบๆคนเดียวนะคะ คู่กรณีเป็นชาวราศีกันได้ด้วย ไหนดูซิ ขอไพ่หน่อยชาวราศีกุมลัคนากุมคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะคะ Chariot นะ คู่กรณีเป็นมังกรก็ได้ Sun นะคะ Queen ถือดาบ Knight ถือเหรียญ Knight ถือดาบ King ถือดาบ อืม พลังงานชาวธาตุลมมาด้วยกันเต็มๆเลยนะเนี่ย คู่กรณีอาจจะเป็นมิถุนตุลกุมเนี่ยแหละ แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน อืม มี Chariot เข้ามาเป็นกรกฎได้ด้วยนะคะ ไหนดูเขาซิ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณนะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ถามว่า พลังงานหน้าไพ่เนี่ยมัน มีตัวชี้นำที่จะทำให้ชะตาเราเป็นไปตามนั้นไหม ไม่ใช่ ชะตาเราต่างหากที่เป็นตัวทำให้หน้าไพ่เป็นแบบนี้นะ อืม เพราะว่าทำนายตามดวงชะตาไง ของชาวราศีหนูนึกออกไหมคะ เนี่ยมีพฤษภมาเนี่ย สองไม้เท้า พี่มองว่าเป็นรักระยะไกลแล้วแหละ สิบไม้เท้า อืม มาค่ะ ในกรณีที่คุณคือผู้ที่ถูกกระทำนะ ชาวราศีกุมลัคนากุม อืม พี่มองว่าคุณไม่เคยรู้จักคนคนนี้ได้เต็มที่เลยอะ ตลอดระยะเวลาที่คุณคุยกับเขานะ คุณมักจะพบสิ่ง Amazing อยู่ตลอดเวลาว่าแบบ อ้าว เรานึกว่าเขารู้จักเรา เรารู้จักเขาในแบบนี้แล้วใช่ป่ะ เสร็จแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะมีพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงไป ให้เหมือนเป็นคนแปลกหน้าเรื่อยๆอะ แล้วพอคุณกระทำการอะไรลงไปที่คิดว่าเราเดาจากนิสัยเขาอะที่เรารู้จักก่อนหน้าเนี่ย เราก็ทำใช่ไหม เราก็ทำให้ แล้วก็ service ให้ แล้วก็ take care ดูแลด้วยรูปแบบที่มัน matching กับสิ่งที่เรารู้จักก่อนหน้านี้ ปรากฏว่ามันก็เป็นลักษณะที่ อ้าว แบบนี้ก็ไม่ใช่เหรอ แบบนี้ก็ไม่ชอบเหรอ คือเหมือนต้องทำความรู้จักกันใหม่ๆไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ แล้วลักษณะเนี้ยมันเลยเป็นลักษณะที่พอคุณสื่อสารไปพูดไปใช่ไหม ว่าคุณต้องการอะไร อยากได้อะไรบอกมาตรงๆสิ อะไรยังไงอย่างเงี้ย เขาก็เงียบใส่ เขาก็นิ่งใส่คุณ เขาก็จะเลือกเลือกที่จะไม่บอกคุณ เหมือนแบบให้คุณเดาทางเอง ไม่มีอารมณ์ที่จะมาพูดกับคุณน่ะ คุณก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง บ่อยครั้งที่คุณพยายามทำอะไรลงไป แล้วเขา แสดงออก feedback กลับมาด้วยภาวะโกรธ โกรธคุณ โมโหคุณ อืม เป็นแบบนั้น แล้วถ้าคุณคือผู้ที่กระทำ นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย คุณมีความรู้สึกว่าเพราะว่าอารมณ์โกรธกริ้วที่คุณและเขามันมีเหมือนกันจนเกินไป คิงดาบกับควีนดาบขึ้นมาเป็นคู่กันอยู่ละ แปลว่ามันเหมือนเป็น mirror อะ relationship of mirror ความสัมพันธ์ที่มันหน้าตาเหมือนกันเหมือนส่องกระจกอะ คุณมีนิสัยยังไง เขาก็มีนิสัยอย่างนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นลักษณะที่พอต่างคนต่างมาอยู่ด้วยกัน แล้วมันแสดงออกนิสัยที่เหมือนกัน ฉันไม่ง้อเธอ เธอไม่ง้อฉัน แล้วพอมันเป็นพลังงานที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่หวาน มันอยู่ด้วยกันแล้วมันร้อนน่ะ เพราะมันได้ไพ่ The Sun The Sun ในที่นี้พี่ว่ามันไม่ใช่การ warmness มันไม่ใช่การอบอุ่น ความอบอุ่นที่มันควรจะได้นะ พี่มองว่ามันร้อนเกินไป เพราะพอมันอยู่ด้วยกันมันร้อนเกินไป มันเลยเป็นพลังงานที่มันผลักกัน คู่นี้ไม่โรแมนติก อยู่ด้วยกันแล้วมีความรู้สึกว่า ไม่มีความสุข คุณไม่ happy เขา เขาไม่ happy คุณ เมื่อคุณมีความรู้สึกไม่ happy กับการที่จะอยู่คนคนนี้ คุณจึงเลือกที่จะแบบ อยู่ในระยะปลอดภัย คือห่างๆ แต่ว่ายังคงถือเขาไว้นะ ยังคงรู้สึกถึงเขาอยู่ถึงแม้ มันจะเป็นพลังงานที่มันห่างกันแล้ว คุณห่างเขา เขาห่างคุณ บางท่านเลิกกันไปแล้ว เลิกกันไปเพราะระยะทาง และเลิกกันไปเพราะว่าความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ดูหน้าไพ่เขา ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ เขาทำอะไรไม่ได้เลย เขามีความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ ความสัมพันธ์นี้ที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วไม่ ไม่เข้ากันเนี่ย มันได้พยายามมาถึงจุดสุดแล้ว แต่ว่ามันสุดของความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่จำเป็นต้องเลิกกัน เรายังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ ว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าจริงๆเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำนะ เพราะว่าพอมันห่างหายกันไปเนี่ย มันมีความคิดถึง อืม มันมีความคิดถึงอยู่ แล้วมันยังมีความรู้สึกว่ายังอยาก ยังอยากไปด้วยกันอยู่ ถึงแม้ว่า ณ จุดนี้มันไม่แฮปปี้ ก็ไปกับจุดอื่นก็ได้ ไปด้วยสถานะอื่น ไปด้วยนิสัยแบบอื่น ไปด้วย ไปด้วย โพสิชัน อื่นได้หมดเลยอะค่ะ นั่นคือสิ่งที่เขามีความรู้สึกแล้วเขายังอยากพยายามกับคุณอยู่ ในส่วนของเขา ถ้าเขาคือผู้ที่กระทำให้คุณเสียใจ ความสัมพันธ์ที่เขาจำเป็นต้องเทคุณ เพราะส่วนหนึ่งบางท่านไปดีลกับคนที่ไม่ได้โสดแล้วนะคะ ไม่ได้โสดแล้ว เขาจำเป็นต้องเลือกคนของเขา แล้วเขาจำเป็นต้องห่างคุณ แล้วก็ ทิ้งคุณไว้หน้าบ้าน เขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันติดกระดุมเม็ดแรกผิด ถ้าในกรณีของคนที่เอ่อ เป็นคนโสดกับโสดอะ เพราะว่าเขามองว่าคุณนะไล่ตามเขามากเกินไป คุณ spoil เขามากไป มันไม่ challenge เพราะว่าเมื่อไรที่หันไปอะ มันจะยังเห็นคุณอยู่ตรงนั้นตลอดตลอด เพราะฉะนั้นเขาเลยมีความรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่สถานะอะไรที่จำเป็นต้อง take care มาก ไม่จำเป็นต้อง take care มาก เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้ เพราะเชื่อว่าเมื่อไรที่หันไปเนี่ย คุณจะยังอยู่ตรงนั้น และเขาจะยังได้คุณกลับมาได้เสมอๆ คุณไม่กล้าทิ้งเขาไปจริงๆหรอก เป็นแบบนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในค่ะ กุมลัคนากุม Lovers คู่กรณีเป็นมิถุนก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้า ไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่ High Priestess บางท่านที่อยู่ในหมวดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็มีคนซ้อน โอเค มันชัดเจน มันจะซ้อนต่อไป นะคะ มันจะซ้อนต่อไป มันยังอยู่ในโหมดการตัดกันไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่ามันจะเสียใจ มีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามา แต่ว่า มันยังตัดไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่คนที่โสด มันยัง มันเหมือนเป็นไพ่ของการกลับไปที่พี่เมย์บอกอะ เพราะว่ามันคาดหวัง แล้วก็ ถ้าให้พูดถึงการสร้างครอบครัวนะ คุณนึกถึงแต่คนเนี้ย มันไม่ใช่การที่คุณจะเอาใครก็ได้ที่มีลักษณะแบบคนนี้เข้ามานะ แต่คุณเลือกคนนี้ ต้องเป็นคนนี้เท่านั้น อย่างเงี้ย เออ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ Temperance คู่กรณีเป็นธนูก็ได้ เป็น ราศีมีนได้นะ The Moon ไพ่ห้าถ้วย หกดาบ หน้าไพ่ต้องการให้เป็นแบบเนี้ย ถ้าปัจจุบันอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะ เขายังอยากให้อยู่ในโหมดไม่ชัดเจนไปก่อน แต่ถ้าใครก็แล้วแต่ที่ เป็นคนโสด เป็นคนโสดเนี่ย เขาต้องการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะ ณ เวลานี้มันเหมือนยัง ยังอยู่ในมุมของความสัมพันธ์ที่มันดำเนินกันไปด้วยความ ความทุกข์ ดำเนินกันไปด้วยเรื่องราวที่มันกระทบกระทั่งจิตใจ เพราะว่าคุณและเขาเนี่ย พอมันขึ้น The Moon กับไพ่ห้าถ้วยแปลว่ามีเรื่องราวการเสียความรู้สึกกันแน่นอน นะคะ และยังคงต้องพยายามไปต่อให้ได้อะนะ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหม ขออนุญาตถามนะคะ The Star มีคนนึงแบบหน้าตาดีแน่ๆ <laughs> คู่กรณีเป็นกุมเหมือนกันก็ได้ หน้าไพ่นะมันเป็นลักษณะของคนที่อาจจะเป็นตัวเขา ถ้าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดี มีคนเข้ามาคุยมากกว่าที่เขาจะไปคุยนะ คนคนนี้อยู่เฉยๆก็มาแล้วเหมือนเขาเรียกว่าสมัยพี่เมย์เรียนหนังสือเด็กๆอ่ะ พระสังเรียกเนื้อ เคย เคยได้ยินไหม เคยต้องเคยเรียนเรื่องสังทองสมัยเด็กๆ คนอยู่เฉยๆเหมือนพระสังเรียกเนื้อเลยอ่ะ เออ ไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวเนื้อก็มาหา อย่างเงี้ย คล้ายๆกัน คนคนนี้ก็มีมุมประมาณเนี้ย คล้ายๆกัน มีเกณฑ์ได้ คอมมิตเมนต์ หรือปรับความเข้าใจไหมในเร็วๆนี้นะ Judgment นะ ไพ่ Justice คู่กรณีเป็นตุลก็ได้นะ พิจิกก็ได้นะ โอเค หน้าไพ่บอกเลยว่าในกรณีของคนที่ไม่ได้โสด แล้วมี คอมมิตเมนต์ อยู่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้จะต้องต่างคนต่างแยกไปเพื่อไปใช้ชีวิตคู่ของตัวเอง แต่ถ้าในคนที่โสดบอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ จักรวาลจะจัดสรรให้คุณได้มีโอกาสจบจากอีกสถานะหนึ่งเพื่อมาเริ่มอีกสถานะหนึ่ง จริงๆ มันได้สิบเหรียญด้วย สิบเหรียญแล้วเดทอันเนี้ยเป็นเดทที่ไม่ได้ตายจริง เพราะมันเป็นนกฟีนิกซ์ด้วย แล้วได้ Justice แล้วได้ Judgment ชัดเจนนะคะ วันหนึ่งจริงแหละ จะได้เป็นคนของกันและกันนะนะ โอเค เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ สี่เหรียญนะ เด็กดาบนะ คนนี้ขี้หึงนะบอกตรง The Fool ไพ่เจ็ดดาบ หน้าไพ่ถ้า อันเนี้ยขออ่านให้ในเกณฑ์ของทั้งคนที่ไม่โสดกับคนที่โสดคือเหมือนกันเลยนะ ความรู้สึกคือเขาไม่โอเคกับการที่ ถ้าสมมติเขาเป็นคนที่เจ้าชู้เองหรืออะไรเองนะ เขาไม่โอเคที่คุณจะทำบ้าง ประมาณนั้น เขาไม่แฮปปี้ที่คุณจะมีคนอื่น เขาอยากให้คุณมีแค่เขา ถ้าถ้ามันเป็นไปลักษณะคนที่โสดกับโสด อันเนี้ยพี่ถือว่าเสมอกัน แต่ถ้าในลักษณะของคนที่เขาไม่โสดแล้วคุณโสด อันนี้พี่ถือว่าเสียเปรียบ ถูกต้องไหม ในเมื่อเขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ แต่คุณก็ดันมีคนใหม่ของตัวเองไม่ได้ด้วย ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ work นะคะ ไหนดูซิ ถามเพิ่มให้หน่อย แล้วถ้าคุณเลือกที่จะแบบไม่ไปต่อแล้วค่ะพี่คนนี้ไปหาคนใหม่เป็นไง ห้าดาบ King ถือไม้เท้านะ Hangman Wheel of Fortune คุณไม่ไปเองหรอก หน้าไพ่บอกคุณจะรอให้โชคชะตาจัดสรรมาให้คุณ แต่คุณจะไม่ไปเอง เพราะว่าคุณก็ยังเต็มใจที่จะอยู่ตรงเนี้ย อืม เข้าใจ มา ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ Enemy โอเค อืม มีเซอร์ไพรส์ด้วย มีสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ มีข้อความ โอเค ความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนสอดส่องอยู่ตลอด มันจะไม่ใช่เรื่องโชคร้ายอีกต่อไปแล้วนะคะ จักรวาลกำลังจะเสิร์ฟสิ่งดีๆมาให้คุณ และอาจจะเป็นคุณสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงด้วย เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงนะ มีจดหมายส่งมา มีสารส่งมา แล้วเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ คุณคาดไม่ถึงแน่ๆว่าคุณกำลังจะได้รับอะไรจากจักรวาล เพราะฉะนั้นเตรียมพลังงานดีๆไว้ แต่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเคยตกเป็นเบี้ยล่าง ตกเป็นทาสเนี่ย เนี่ยไพ่ Servant มัน reverse แปลว่าคุณจะไม่ตกเป็นทาสนั่นอีกแล้วนะคะ มันอาจจะเกิดมาจากการที่ตัวคุณเองลุกขึ้นสู้ เพื่อรักษาอิสรภาพของตัวคุณเองก็ได้นะ สู้ในแบบของคุณ สู้ในความเมตตา สู้ในการที่พูดกันดีๆ พี่มองว่าจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นไหนๆถ้าคุณจะกลับไปอยู่กับอดีต คุณจะกลับไปเจอเขา คุณจะกลับไปสู้ในความสัมพันธ์ไปอย่างมีสตินะคะ ไปอย่างมีสติ ถ้ามันจะใช่ มันจะใช่เองนะคะ โอเค จบไปแล้วชาวราศีกุมลัคนากุมต้นร้ายไปดีเชียวนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันกับการงานการเงินนะคะ โอเค ชาวราศีกุมลัคนากุมพี่เมย์มีความรู้สึกว่าความเซนซิทีฟในเรื่องความเสียใจในเรื่องความรักของคุณน่ะมันจะส่งผลในเรื่องการงานการเงินครึ่งเดือนหลังของคุณ Emotional มาค่อนข้างเยอะ ไพ่เงินไม่ขึ้น ไพ่งานไม่ขึ้น หลักๆเนี่ยมันขึ้นมาอย่างเดียวคือไพ่สามไม้เท้า ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็นไพ่ Emotional หมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วให้ระมัดระวังอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับคนที่เราคบอยู่คนที่เราคุยอยู่หรืออะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้อยากให้คุณโฟกัสให้ดีนะ อยากให้คุณโฟกัสที่การแยก การแยกความรู้สึก งานส่วนงานความรักส่วนความรักอารมณ์เสียส่วนอารมณ์เสีย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมาพานให้การงานการเงินคุณมีปัญหาไปด้วยนะคะ เพราะว่าคุณซัดสายเหลือเกินน่ะช่วงปลายเดือนนี้มีอารมณ์เบื่อหน่าย มีอารมณ์วิตกกังวล มีอารมณ์เสียความรู้สึก มีนู่นนี่นั่นบางท่านไปเจอว่าอ้าวไม่ได้มีเราคนเดียวมีคบซ้อนอ่ะมีปัญหาเรื่องงาน บางท่านไปเจอว่าความสัมพันธ์ที่เราคาดหวังไว้เนี่ยที่จะเลือกเราคนเดียวก็ไม่ได้มีเราคนเดียว บางท่านคาดหวังว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนที่จะได้มีโอกาสเดินทางมาเจอกัน เขาก็ยังไม่สะดวกเดินทางมาเจอกัน อะไรแบบนี้หรือแม้แต่คนในครอบครัวเราเองเนี่ยทำให้เราเสียความรู้สึกหรืออะไรแบบนี้พี่อยากให้คุณแยกแยะให้ออก มันก็คือ part part หนึ่งในชีวิตเรา คนทุกคนเคยผ่านจุดนี้กันมาหมด เพราะฉะนั้นอย่าให้ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณตั้งสติกับตัวเองให้ดีๆ เอ่อ เมื่อจบปัญหาถ้าใครที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ ให้วางเรื่องเรื่องความรู้สึกส่วนตัวทิ้งไว้ข้างนอกแล้วเดินเข้ามานั่งทำงาน หลังจากนั้นเมื่อคุณทำงานเสร็จ คุณกลับไปลุยกับมันต่อให้เต็มที่กลับไปแก้ไขปัญหาแต่คุณแบ่งเป็น part ๆเพราะถ้าคุณเอามันมาปนกันมันจะพังหมด พี่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น มันจะพังเพราะความเบื่อเพราะความเหนื่อย เพราะความที่คุณไม่สามารถจัดบริหารจัดการความรู้สึกแยกแยกแยะออกจากกันได้ เมื่อแยกแยะไม่ได้คนที่มันเหนื่อยคือคุณนะ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ นี่คือสิ่งที่หน้าไพ่อยากจะขึ้นมาบอกสำหรับครึ่งเดือนหลังของคุณ เกี่ยวกับการงานการเงินระวังเรื่องอื่นจะมาทำให้เรื่องที่มันจำเป็นกับชีวิตเราก่อน เขาเรียกว่าไง เป็นความต้องการพื้นฐานในชีวิตเราอะ มัน มันมีปัญหา ซึ่งจริงความรักอะ มันเป็นเรื่องของความรักความรู้สึกอะ เมื่อเราผ่านไปจุดหนึ่งเราจะรู้ว่ามันเป็น มันเป็นความต้องการรองๆมากเลย สิ่งที่คุณต้องการจริงๆคือคำว่าความสงบสุข เมื่อชีวิตคุณผ่านไปได้จุดหนึ่งแล้ว คุณจะรู้เลย ว่าจริงคุณต้องการแค่นั้นอะนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงการงานการเงินความรักนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมครึ่งเดือนหลังตุลาคมนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กด subscribe ไลค์ คอมเมนต์ นะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครค่ะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่มุมบนขวามือแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ